คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Cabal Infinite Combo นะครับ โอ้ยเว้นไปหลายวันเลยเพราะว่า ช่วงที่มาเลเวลสูงๆเนี่ย โหกว่าจะได้แต่ละเวลแต่ละ1เลเวล1เลเวลเนี่ยใช้เวลานานมากไอ้ก็ฟาร์มอย่างเงี้ยตลอด นะฟาร์มมาตลอดเลย นะให้เครื่องพักตรงหลังเที่ยงคืนให้เครื่องพักเช้าก็ฟาร์มต่ออย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นมาถึงเลเวล173แล้วนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เล่น Cabal เนี่ย สายฟรีนะครับแล้วใจชอบจริงๆเนี่ย ชอบมากๆเนี่ยก็ต้องใช้ความอดทนสูงมากนะครับแต่ว่าแอดอยากแนะนำว่า ถ้าชอบ Cabal จริงๆเนี่ยควรจะเข้ามาดูทุกวันนะครับวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีเท่าที่พอมีเวลานะครับ เพราะว่าเนี่ยเข้ามาเนี่ยในต้องไปดูใน ตรงนี้นะครับ ซองจดหมายเนี่ย ในซองจดหมายในเมลเนี่ยเขาจะมีรางวัลมาให้ นะมีรางวัลมาให้เนื่องจากว่า ทุกครั้งที่มีการ มีการอัปเดต patch ใหม่หรือว่ามีการปิดเซิร์ฟเพื่อปรับปรุงระบบอะไรพวกนี้ ทาง GM นะฮะทาง GM ของ Cabal นะครับก็จะมีรางวัลมาให้รางวัลแต่ละครั้งก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยเหมือนกันอาจจะมีระยะเวลาที่แตกต่างกันนะฮะ เนี่ยแล้วก็มีรางวัลใน mailbox เนี่ยฮะมี11ชิ้นเนี่ย นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปจัดการหลังไมค์กันแล้วกันนะครับเนี่ย แล้วก็อย่างกรณี item ที่ได้มาเนี่ยอันนี้แอดรับไปหมดแล้วนะครับลองดูนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยรอบนี้ item ที่ได้มาเดี๋ยวครับเนี่ยดีๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งหมดเลยนี่นะครับนี่ด้วยนี่ด้วยนี่นะครับ แล้วก็นี่ด้วยนี่ที่ได้มานี่นะครับเนี่ยรวมทั้งอันนี้ด้วยเนี่ยได้มาจาก รางวัลในการปิดเซิร์ฟเพื่อปรับปรุงระบบนะฮะ ก็ทำพอเราได้ตรงนี้มาแต่ระยะเวลามันจำกัดนะครับไม่ได้หมายความว่าเราให้แล้วยาวเลยนะครับ อันนี้ก็จะให้เวลา7วัน นะครับ ให้เวลา7วันจะหมดอายุในวันที่27เวลา 3 ทุ่ม 39นะฮะแอดรับตอน 3 ทุ่ม 39ก็จะมีเวลา7วันเพราะในช่วง7วันเนี่ยแอดก็ต้องรีบเข้ามาลุยมีเวลาต้องเข้ามาลุยเลยครับ เนี่ยครับทุกชิ้นเลยเนี่ยรวมทั้งมอเตอร์ไซค์ด้วย7วันเหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่ฮะแล้วคุณผู้ชมกับเพื่อนๆครับที่ชอบ Cabal นะครับคอ Cabal เนี่ยแล้วก็เล่น Cabal ใหม่ๆนะครับ เล่น Cabal ใหม่ๆเนี่ยก็ เอาอย่างนี้เลยครับเข้ามาทุกวันมาดูว่ามันมีรางวัลอะไรในจดหมายไหมแล้วก็รับรางวัลพอรับรางวัลได้เยอะปั๊บเนี่ยใส่ให้เต็มที่ก็จะทำให้ ค่าพลังรบของเราค่า CP เนี่ย Combat Power เนี่ย ขึ้นสูงพอขึ้นสูงเราก็สามารถที่จะไปฟาร์ม ในไออะไรอะ ไปฟาร์มใน ในแผนที่ที่มันมี monster level สูงๆได้ ตอนนี้แอดไปฟาร์มอยู่นี่เลย แผนที่สุดท้ายเลย Porta Inferno เลยนะครับ นี่แล้วก็จุดที่มี monster level สูงสุดเลยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องฟาร์มต่อไปให้ถึงเลเวล180 จึงจะมีแผนที่ใหม่มาให้อีกหนึ่งแผนที่นะฮะ แล้วก็ตอนนี้สามารถที่จะเข้าไปลุย quest ได้เลยนะครับ นี่ quest ที่ได้มานะฮะแอดจะลุย quest ที่มันหมดเวลาก่อน quest ไหนที่หมดเวลาเร็ว นะ โอเค quest นี้ผูกมัดตัวละครอีก อันนี้มีเวลา1วันหมดพรุ่งนี้ quest นี้ นี่ครับ แนะนำว่า Combat Power หรือค่า CP ต้องประมาณ 201,000 แต่ตอนนี้แอดไป 502,000 เพราะฉะนั้นเราไปลองดูกันครับว่า เราจะลุยอันนี้เลย นี่เลย Illusion Castle Underworld นี่เลย warp ไปเลย ได้ไหมไม่ได้จะต้องยกเลิกอันนี้ก่อนครับ ยกเลิกการ ต่อสู้ก่อน ยกเลิกการต่อสู้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเลย ลองไปดูกันเลย ไปดูกันเลยนะครับ นี่ฮะ Illusion Castle Underworld แบบมันมี2แบบนะครับ มันมีแบบธรรมดากับแบบ Awake เฮ้ย ไม่ใช่ Awake อยู่ไหนอะมันมี Awake อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้เหมือนกันหมดทั้งคู่ แต่ว่า อันนี้ค่าพลังต้องเป็น 203,000 อันนี้ค่าพลัง 201,000เฮ้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ปกติมันจะมี Awake กับไม่ Awake แต่นี่มันไม่ใช่ Awake มันเหมือนกัน ทีนี้ แอดจะลองนะครับ เข้าร่วมเลย ฟึบ เข้าร่วมที่อันแรกนะครับ เข้าร่วมที่อันแรกใช้เวลา2ชั่วโมงโหเยอะจัง อ่ะ ไปลุยเลย และแอดก็จะจัดการตรงนี้เลยครับ เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว auto เลย นะฮะ ตัวละครก็จะทำ quest โดยอัตโนมัติเห็นไหมครับ อันนี้คือรางวัลที่ได้มาจากการปิดเซิร์ฟเพื่อพัฒนาระบบ เพราะ Cabal เนี่ยเขามีการพัฒนาตลอดนะครับ มีอะไรที่มีก้าวหน้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น Cabal นี่เป็นเกมที่ไม่ตายจริงๆ จากที่แอดเคยเล่นเวอร์ชั่นแรกๆมาเนี่ย มาถึงตอนนี้พัฒนาไปเยอะมาก เพิ่มเลเวลขึ้นไปถึง 200 แล้วสามารถทะลุ 200 ได้ มีแผนที่ใหม่ๆมามากมาย นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ พัฒนาอยู่ตลอดเวลานะใครที่ชอบก็ลุยได้เลยนะครับอัน item ที่จำกัดเวลาเพราะแอดจะลงก่อน อันนี้ไม่จำกัดเวลาแอดก็เก็บไว้ลงที่หลังได้เนี่ย master card เนี่ย นะอะไรที่ไม่จำกัดเวลาแอดจะเอาไว้ว่างๆเมื่อไหร่เราค่อยมาลงนะฮะนี่ไม่จำกัดเวลา อันไหนที่จำกัดเวลาต้องจัดการก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่จำกัดเวลา เนี่ยฮะ แอดก็ใช้ประมาณนี้แล้วครับ นะเราสายฟรีต้องใช้ความอดทนสูงครับ แต่ถ้าใครอยากเร็วนะฮะ เติมนะครับ ถ้าใครอยากเร็วก็เติมตรงนี้เลย ตัวที่2นะครับ Item Shop นี่ครับ นี่ ถ้าใครจะให้เร็วขึ้นนะครับ ก็เติมตรงนี้เลย มากน้อยก็แล้วแต่นะครับ เติมได้เลยนี่ฮะ เติมฟรีเมียมเลยนี่ครับก็เติมก็อันดับแรกก็คือเติมคู่นี้ นะฮะแต่จะเติมคู่นี้ก็ต้องมีเพชรนะครับ วิธีก็คือ ไปหาเพชรก่อน ไปหาเพชรที่ currency อันนี้ครับนี่ฮะไปเติมซื้อเพชรที่อันนี้ครับ199นะครับ จะได้เพชรวันละ 1,000 เม็ด ตลอดเดือนนะครับ ก็คือประมาณ เท่าไหร่อ่ะ1,000 10,000 30,000นะฮะ ได้30,000หรือถ้าใครเติม399ก็จะได้2,100นะ2,100ตลอด30วันเหมือนกันนี่ฮะเติมตรงนี้เพื่อได้เพชรมาแล้วเอาเพชรไปจัดการ นะ หรือใครจะเติมแบบคูณ2ก็ได้นะครับเนี่ยฮะ เติมเนี่ยคูณ2เข้าไปนะครับก็จะได้เพชร 4,100 เม็ดต่อวัน แล้วพอรวมเพชรได้ก็ไปจัดการซื้อพรีเมียมนี่ครับ ซื้อพรีเมียมนี่ใช้นะครับ นอกจากซื้อพรีเมียมใช้แล้วก็ไป ซื้อตัวนี้ด้วยนี่ไปจัดการตรงนี้เลยนะครับซื้อตัวนี้ใช้เลย ซื้อเท่าไหร่ก็ว่าไปนี่ฮะ 100% เต็มที่ 500% นะฮะ ก็ซื้อ 500% เลยได้เลือกเวลาเท่าไหร่ เลือกเวลา1วัน ก็ใช้ 3,100 นะฮะพอว่างเมื่อไหร่วันไหนว่างเราจะลุย1วันแล้วก็ หรือจะฟาร์ม1วันแล้วก็ใช้เลย 3,100 เพชรนะครับ แล้วก็มาซื้อนี่ได้อีกนี่ พลัสนี่ครับ1วัน นี่ superior 1วัน นะครับ นะฮะ ถ้าเติมเนี่ยจะเร็วมากเลยครับ แล้วก็การเดินเกมก็จะคล่อง ทะลุปลุกโปร่งนะฮะแต่ถ้าสายฟรีเนี่ยต้องทำใจนะครับ สายฟรีนี่ว่าเล่นด้วยใจรักด้วยชอบจริงๆนะฮะ ต้องใช้ความอดทนสูงมาก เนี่ยก็ไล่ไปตอนนี้แอดก็ที่ปล่อยฟาร์มไว้ก็ไล่มาถึงค่า EXP 85 เปอร์แล้วครับ85 เปอร์แล้วอีก15 เปอร์ก็จะขึ้นเลเวล174แล้ว นะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลย นี่ฮะผลจากการที่เรารับรางวัลมาเราก็ได้ตรงนี้มาด้วยครับนี่ได้ถั่วแดงมานะครับ ได้ถั่วแดงมา Red Bead เนี่ยนะครับ Blessing Bead เนี่ย ได้เพิ่มค่า EXP มา 1,000 เปอร์ นะฮะถั่วแดงเม็ดเดียว 1,000 เปอร์แอดก็เลยใช้เนี่ยมีเวลาแค่ เหมือนจะมีเวลาแค่1วันเท่านั้นนะครับ เนี่ยเวลาแค่1วันเท่านั้นเย็น คืนนี้ก็หมดแล้วครับพอแอดเริ่มใช้เมื่อคืน ก่อนเที่ยงคืนเพราะนั้นประมาณเที่ยงคืนคืนนี้ก็หมดแล้วนะฮะ ตอนนี้แอดวันนี้ก็คงต้องปล่อย เนี่ยฮะฟาร์มเวลมั่ง เข้า dungeon มั่งทั้งวันแล้ววันนี้ครับต้องลุยกันทั้งวันแหละเกมอื่นก็ต้องชะลอไว้ก่อนแล้วครับ นะฮะ เอาละครับ คือไปเจอกับอะไรเนี่ย ตอนนี้เงินที่ได้ก็ 17M แล้วนะครับข้างบน ตรงกลางจอด้านบน 17M แล้วก็แอดก็เอาของไปขายได้เพชรมา 2,000 นะ ทีนี้ ดันเนี้ยนะควรจะยาวให้เวลาตั้ง2 ชั่วโมงเอาจริงแล้วจะใช้ถึง2 ชั่วโมงไหมเนี่ย ไม่แน่เหมือนกันนะฮะ นะฮะ เนี่ยนี่คือ Cabal นะครับ Infinite Combo Cabal ภาคล่าสุดนะฮะ ซึ่งมีการปรับปรุงพัฒนาจากภาคแรกๆเนี่ยโอ้โหเยอะมาก มีไอเทมอะไรใหม่ๆ มีสัตว์เลี้ยงใหม่ๆมีมังกรบิน นะ monster ที่เป็นมังกรบิน ซึ่งอยู่ใน แผนที่ Porta Inferno ครับเห็นมังกรบินอยู่ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ อมตะนะครับอมตะแต่ไม่ตายนะฮะพัฒนาเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ ถึงแม้มันจะเป็นเกมที่ เหมือนว่าเล่นไปแล้วไม่มีจุดจบแต่มันจะเป็นจบเป็นตอนๆนะครับ พอจบตอนปั๊บเนี่ยก็จะมีบท คำอธิบาย เรื่องเล่ามาบอกมาให้ว่าตอนนี้เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นแล้วจบตอนแล้วก็ไปเริ่มตอนใหม่ ก็ยังดีฮะ นะแล้วก็เลเวลนี่ พอผ่าน200ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็น เลเวลระดับใหม่เป็นหลอดนะครับ เป็นเลเวลระดับท่านหลอด ก็จะขึ้นเป็น1ใหม่นะครับ ก็ถือเป็น201นั่นแหละนะฮะแต่ว่าตัวเลข200เขาตัดออกก็จะเป็นหลอดใหม่หลอด1เลเวลหลอด เวอร์ชัน1เอ้ยเลเวล1อย่างเงี้ยฮะ หลอด1 2 3 4 5ไปเรื่อย เดี๋ยวเราให้แอดถึงก่อนแล้วก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไง นะ เอาละครับ โห น่าจะยาวนะครับเนี่ย แล้วก็ช่วงดันสูงๆอย่างเงี้ย ไอเทมที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอเทมประมาณนี้เป็นพวกเทอราเกส แล้วก็ซิกเมตอนนะฮะซิกเมตอน นะฮะซิกเมตอนนั้นเลยแล้วก็มิทิน นะฮะ แอดก็ได้มิทินมาด้วย เดี๋ยวนะฮะให้ไปดูเนี่ยแอดได้มิทินมาหลายหลายชิ้นเหมือนกันนะครับ อันนี้ยังเป็นเทอราเกส มิทินที่แอดได้มาจะอยู่ที่ หน้าที่4นี่ไงครับเนี่ย ผลจากการที่แอดเข้าดันนะครับ เข้าดันหลายๆดันในช่วงนี้ฮะต้องตะลุยเข้าดันก่อนที่ของที่ได้นี่มันจะหมดอายุซะก่อน นะฮะก็จะได้เป็นซิกเมตอนได้มิทริน เนี่ยฮะเป็นหลักเลย เนี่ยมิทิน ไม่ใช่อันนี้มิเป็นซิกเมตอนเยอะนะฮะ เนี่ย ซิกเมตอนซิกเมตอนนะครับ เนี่ยนี่ก็มีมิทินเนี่ยที่ได้มานะครับ ซิกเมตอน เนี่ยมิทิน เนี่ย นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับ รางวัลที่ได้จากการลงดันสูงๆนะฮะ ซึ่งถ้าปกติแล้วเนี่ย พลังลบค่า CP เราน้อยเพราะว่าอุปกรณ์สวมใส่เรามีน้อยเราไม่สามารถที่จะมาดันลุยลงมาในดันได้ นะครับนี่ถ้าจะให้เร็วเราใช้ตรงนี้ช่วยครับ Battle Mode นี่ ใช้ Battle Mode ช่วยเลยถ้าไปเจอ monster ตัวไหนที่แข็งๆนะฮะ พลังลดช้าเนี่ยเพื่อ save เวลาแอดก็จะใช้ Battle Mode ช่วย นะ สังเกตได้ว่า ค่าพลัง ของ monster จะลดเร็วมากเลยพูดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไอ้เรียบร้อย หมดนะครับเนี่ย นะเกมก็จะเดินได้เร็วขึ้น นะครับ เนี่ยค่า EXP มา86เปอร์แล้วครับ เอาละฮะ จะจบ ดันได้เร็วกว่าเดิมไหมเนี่ย monster เพิ่ม140นะ140 150เนี่ยจริงๆแล้วเราก็ได้สบายๆแต่ว่าทำยังไงจะให้มันเร็ว วันตั้ง2ชั่วโมงโอ้โหใช้เวลาเยอะมากเลยนะครับก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับกับ Cabal Infinite Combo นะฮะ ตอนนี้แอดก็ลุยปั้นตัวละครตัวแรกนี่ตัวเดียวเลย Force Gunner นะครับ ลุยให้ถึงเลเวล200เป็นตัวแรกเพื่อที่จะเอาไปลงดันแล้วก็ ไปฟาร์ม item ระดับ mithril หรือที่สูงกว่า mithril เอามาไว้ให้ตัวละครรุ่นน้องๆที่ตามมาทีหลังนะครับ ก็ต้องใช้ความอดทนครับเราสายฟรีนะเติมก็นิดหน่อยอะไรเงี้ยเติมไม่สุไม่เยอะพอเนี่ยมันก็ อุปกรณ์ที่ได้ก็จะช้าหน่อยนะครับหวังว่าจะสนุกกับคอ Cabal ด้วยกันทุกคนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ